มาดูต่อเลยนะคะ ลูกสูบดิสเบรกต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลูกสูบดิสเบรกของนิสสันนะคะ ดัตสันซันนี่รุ่นเก่านะคะ ซันนี่บี 1,400นะคะ ซันนี่ 1,400 ดัตสันซันนี่ 1,400 รถรุ่นเก่าเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ วงนอก อยู่ที่ 51 มิลนะคะ แล้วก็ความหนาตัวนี้จะไม่หนานะ ร่องนิดเดียวเองค่ะ ช่วงนี้ ประมาณ 30 มิล 30 มิลนะคะ แล้วก็ส่วนของร่อง นี่ค่ะ ร่องเนาะ ร่องประมาณ 45 มิลนะคะ ตัวนี้บางๆ วัดวงในให้นะคะเผื่อๆ 37 มิลนะคะ เทียบเลยนะคะ รถรุ่นเก่าๆนะคะ ดัตสัน นิสสัน ซันนี่รุ่นเก่าๆนะคะ ถอดเทียบแล้วก็วัดเลย